เอาพอนั่นล่ะ
สนากันไหนก็ไม่กินน้ำกันนี่
เออสลัดกันกินกันอยู่บอกมันหลายพวกมันอยู่ว่าสัก
ไอ้ของไฟหมู่บ้านของคนอื่น ไอ้หนาไปเลย ไอ้หนาไปบ้านเนาะ
หนวดดอก หมูไปได้ ย่างหาหมอง
แล้วแต่ของมันตายของมันแล้ว
พูดไม่พอนอยู่พูด ก็พอนจะดีเลยก็มองอยู่ก็พอน
โอ้ย แม่สกุลกันเอง เขาสมานไป
ผมเป็นน้ำกับคนเดียวกับเฮา
ไปเมืองเที่ยว
น้ำกับคุณไม่ไง เออ
บนหน่อยแล้ว
เอา
เอาเห็ดทอง
ผู้ใหญ่ที่ อาจารย์สกุล ผู้ซอยอาจารย์สกุลจะขอยังมาถึงอีก
นี่แหละ เขาว่าอันนั้นมันอ่านมัน
เออถ้าเปิดละเกินเอากันเอาเนี่ย
ผู้ซอยยังอาจารย์สกุลจะของบ่
มีมีแต่ทอสามบ่เกินจวด
ไป
เปิดหน้าว่าน้องอดี
อันนี้แบกมาได้ขึ้นดิไอ้พร้อมแบกมาได้เจ๋งมันว่าแต่ก็ว่า เฮ้ย แก้วอยู่แล้วมันดิ เออ มันจะขึ้นได้ยังไงวะจี
อ๋อ
กลุ่มที่ได้หอด เอาคู่กันน้ำลายเดียวดู
มันแตกว่ะ
หัวมันขม
ไม่ไงกับย่านโอ้ยย่านเจ็ดมือเศร้านี่ไปเอาออกไปอยู่วัดมาบอกกับเฮา
ไป
อยู่โรงแรมแกบอกว่าว่าต้มไก่ได้หลายบาทเลยเนี่ย
ว่าอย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 ่า
อุ้ย
โอ้
ท่อสามต้องขับจะขอให้เมาเลย
ว้าว ก็แรง มันยังเหงาอยู่เลย นอกจากกันนั่ง
ไป
เป็นอย่างนั้นเด็กนิดไรเนี่ย นะเป็นอารมณ์นะ
ตาตำรวจเฮา
เมื่อจ่อยเห็น
ยังบ่ดาวเก่า ผู้นี้ก็ยังไปเย้ามือนั้น นั่งว่าติดเขา
อ่านบอว่าสันโต๊ะห้าร้อยห้าร้อย
ว่ามือเศร้าเขาว่าสิเว่าเรื่องอัน ดูดมือเดียวแล้วเขา
ลงเดียวอยู่ลงแต่มันบืนบินแล้วบาดเตือน
ไปไป
อืม
เฮ็ดสองมือแน่ท่านว่าสิว่าอยู่
อยู่เลยบัดนี้
อุยตาย บ่ลงซ้ำ ใหญ่พิกโตได้
เป็นผู้นำหมู่บ้าน
นี่
มันบ่ค่อยมีลมช่วงนี้เห็นบ่ไฟมันลงเร็วแล้วมันสิมายืนช่วงต่ำๆเด้ต่ำ
เบิดแล้ว
อันนี้ไปเรื่องเกียร์อะไรกำนันน่ะ
ๆมันบ่มีลม
เงือบ
เห็นบ่บ่ไฟบ่มีลม
เก้าสิบกว่า
บ่ความเลย
บ่ฮอดร้อยแล้ว
ว่าเราเราเตือนความโล่งเห็นบ่
บ่ไฟบ่มีลม มีลมเลยช่วงบน
แต่รถรถไอ้ไฟแดงๆรถผู้ใดนำ รถตำรวจ ผู้ใดมานำ
บ่แม่นเขามาอันนี้อันส้นคนเมื่อวาน
รถตำรวจมาเคลียร์ล่ะ คนมาใต้
โอ้เขาก็เลยออกไปก่อน มันก็เลยเป็นเสื้อนั่น
ลูกหมูสอง
แม่อีกระต่อเด้แม่ป่าจ้าน่ะ
อืม
เงินที่โรงเรียน
แม่ก็ต้อง
รุ่นเดียวกันกับแม่เจ้าของในเงิน
เจ็บไหม
ตายเลย
ได้เจ็บไหม
โอ้เขาเบิ่งน้ำ
แม่เธอ
เบิ่งลูกน้ำสร้างสีกันกลัวมันก็บ่ตาย
เอ๊ะ รักเจ็บไหม
โอ้ ลงแต่หัวเนาะ
โอ้บ่แม่นถูกก็ตายว่ามันก็ส้นแห้ง
ครับผม
แปดสิบสาม